เราไปเริ่มกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า รายวันกันก่อนเลยนะครับ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สามร้อยห้าสิบห้า ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ โดยผู้ติดเชื้อเกือบทั้งหมดก็เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า ราย เป็นผู้เชื้อจากต่างจังหวัด หก รายนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบหก ราย